ไม่ได้เจอกันตั้งนาน นี่ใส่ชุดใหม่ด้วยเหรอเนี่ย ใส่แล้วดูดีนี่
มิยาโกะจังชุดนี้ดูไม่ดีเลย
ดีใจจังอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไม่ดีใจเลย
<laughs> เทรุหิวแล้วใช่หรือเปล่า
ไม่หิว
อ๋อ
ไม่หิว
ไปกันหรือยัง
ไม่ไป
ไปเถอะ
ไม่ไป ไม่ไป มิยาโกะจัง สวัสดี
สวัสดีจ้า
ฉันส่งจดหมายไปแล้ว
อืม ฉันจะรอ
ความเครียด exposure เหรอ
อืม เป็นอาการเครียดเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นนะจ๊ะ เรื่องที่เคยเข้าใจเขากลับไม่เข้าใจ และจะพูดไม่ดีกับคนที่เขาชอบ เขาจะมีปฏิกิริยาที่ตรงกันข้ามหมดเลยนะ
อืม
แต่สำหรับเทรุอากิ ถึงจะมีความเครียด exposure แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบรุนแรงเท่าไหร่ คุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะจ๊ะ
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วเหรอลูกฮะ
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า มาด้วยกันเหรอเนี่ย
ค่ะ เจอกันกลางทาง
เชิญจ้าเชิญ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้า
เออ เทรุอากิพูดอะไรไม่ดีกับหนูบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
<laughs> ก็มีเหมือนกันค่ะ
พี่เทรุอากิเขาลองไปเส้นทางใหม่มาแล้วนะคะ วันก่อนเนี่ยเขาไปถึงหน้าร้านอาหารที่หนูทำงานด้วยล่ะ
อ๋อจริงเหรอ จำเส้นทางใหม่ได้เยอะแล้วเหรอเนี่ย
อืม
เก่งมากเลยนะเทรุ
อ๋อดูทำหน้าเขาสิ
ไม่ต้องเขินหรอกนะ
รถไปเมื่อไหร่จะมาสักที
ถ้าได้รถไบค์มาขี่จะได้ขี่ไปเส้นทางใหม่ๆอีก
อืม
มีที่ไหนที่อยากไปอีกอะ
มีสิ
ที่ไหนคะ
ความลับ
พี่ต้องบอกหนูก่อนสิไม่งั้นน่ะหนูไม่บอกทาง อ๋อทำหน้าอึดอัดอีกแล้ว
อืม
บอกมาเถอะ
บอกไม่ได้
บอกหน่อยเถอะ
บอกไม่ได้
อืม
ขอบคุณนะคะคุณป้า
วันหลังมาใหม่นะจ๊ะ
ค่ะ
คุณมิยาโกะดูแจ่มใสนะคะ
เหรอ
การแต่งงานมันดีไหมคะ
อืม
ดีจังเลยอ่ะ
งั้นหนูลาเลยนะคะ
กลับคนเดียวระวังด้วยนะ
ค่ะ ไปนะเทรุบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลาก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ระวังนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะทุกคน
กลับก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ
พี่คะ
รีนะ
ทาดา
มาแล้ว
เท่มากเลย
สุดยอดเลย
ยางเส้นนิดเดียวต้องหกแสนเชียวนะเนี่ย
คุณโอทาเกะไม่เข้ามาดูแล้วครับ
ไม่มีกระดิ่ง
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์โอ้ <laughs> ขี่เลยไหม
ขี่เลยไหม
จับแฮนด์ไว้นะ จับให้ตรงๆนะ อ่ะอย่างนั้นนั่นแหละ เสร็จแล้วก็นิ่งๆเอาไว้ แล้วก็ทีนี้ก็ อ่ะนี่เอาเท้าไว้ตรงที่เหยียบ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดน้ำหนักลงไปนะ อย่างนี้ แล้วก็ขี่ออกไปได้เลย แล้วเวลาจะเลี้ยว ก็ตีวงแบบนี้ เวลาจะลง ก็ ให้เอา เท้าซ้ายลงก่อน แล้วก็เอาเท้ายันบนพื้นแบบนี้อ่ะนี่ไงแค่นี้เองอ่ะไหนลองดูสิอ่ะลองดู นั่นแหละนั่นแหละไปเลย ค่อยๆขี่ช้าๆก่อนนะ โอ้ เอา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  เป็นอะไรหรือเปล่าฮะมามามา ยกขาออกก่อนมา ค่อยๆทรงตัวไปเรื่อยๆ ขี่ไปเรื่อยๆนะ ต้องปั่นตลอดไม่งั้นเดี๋ยวล้ม พยายามฝึกตีวงให้คล่องเข้าไว้อย่างงั้นไปเรื่อยๆดีมาก อ่าค่อยๆ
แม่คะ เออ จากคุณมิยาโกะค่ะเขาส่งมาขอบคุณเมื่อวันก่อนนะคะ
อือหือ
พี่เทรุก็ดีใจนะคะที่ได้เจอคุณมิยาโกะ
อืม
คุณมิยาโกะเขาก็ดูมีความสุขด้วย
ครอบครัวเขาเคยมีปัญหา เขาเลยอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น เห็นเขามีความสุข แม่เองก็ดีใจด้วยนะ
ถึงมิยาโกะจัง วันนี้ฉันไปทำงานที่สวนสัตว์ มิยาโกะจังมากินข้าวเย็นที่บ้าน มิยาโกะจังไม่มีความสุขเลย
มาแล้ว
มิยาโกะจัง สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
ฉันส่งจดหมายไปแล้ว
อืม ฉันจะรอ ขอโทษนะ
เป็นอะไรเหรอ
อืม
ไม่มีอะไรหรอก รถไบค์เนี่ยเท่มากเลย นี่จะมาอวดฉันเหรอ เก่งจังเลยนะอุตส่าห์มาถึงนี่ได้ เก่งที่สุดเลย เทรุอุตส่าห์มานี่ แต่ว่าฉันต้องรีบไปข้างนอก
ไปไหนเหรอ
ไปทำงาน
ที่โรงพยาบาลสัตว์คุณคาวาฮาระ
อืม
เพราะสัญญาไว้แล้ว
เอ๊ะ
การแต่งงานก็คือสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
อืม ขอบคุณนะที่อุตส่าห์มา ฉันไปนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถึงมิยาโกะจัง วันนี้ เป็นวันหยุดของฉัน ฉันออกไปขี่รถไบค์ วันนี้มิยาโกะจังร้องไห้
เดี๋ยวก็หายแล้วนะ
คนที่ได้มารู้จักกับรถไบค์ ก็จะได้รู้จักตัวเองในอีกแง่มุมหนึ่ง พอเราได้ขึ้นขี่รถไบค์เราก็จะได้เห็นโลกใบใหม่ ตอนรถวิ่งไปเราไม่ได้สัมผัสกับความสุขเพียงอย่างเดียว แต่บางครั้งก็ทุกข์ด้วยได้สัมผัสสายลมท้องฟ้าได้สัมผัสกับพื้นดินและข้ามผ่านความยากลำบาก โลกแบบไหนล่ะที่รอเราอยู่ มันคือโลก ที่คนขี่รถไบค์เท่านั้นที่จะได้รู้จักไงล่ะ
รินะขอคุยด้วยหน่อยนะ
ไม่เอา
คิดว่าพี่จะมานั่งเทศแกหรือไง
ก็ใช่นะสิ
ก็ดีแล้ว
อืม
เห็นว่าพอเรียนจบก็ จะย้ายออกไปเหรอ
อืม
ทำไม
พี่ครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี มีอะไรปล่ะ
จะอาบน้ำเหรอลูก
การแข่งเหรอ
อืม
อืม
เออพี่อยากไปดูเหรอ อย่าบอกนะว่าอยากไปแข่ง
จะบ้าเหรอ
อยากไป
ฮะ
เอออันเนี้ยมันต้องขี่ตั้งกี่กิโลรู้มาสี่สิบกิโลเชียวนะสี่สิบกิโลมันไกลมากเลยนะพี่
ไกลขนาดนั้นมันอันตรายนะ คนลงแข่งก็ตั้งเยอะแยะ นายไม่เหมาะกับที่ที่คนเยอะๆหรอก ไปเกะกะคนอื่นเข้าเปล่าๆนี่รู้ไหม ว่าเขาต้องแข่งขันกัน เทรุอากิคงไม่เข้าใจคำว่าแข่งขันหรอก
อืม คำนี้ยากเกินไปสำหรับเขาจริงๆด้วย
แต่เราก็ควรจะอธิบายนะครับ
ไปอาบน้ำนะครับ
เทรุอากิ นายไปแข่งไม่ได้นะเข้าใจไหม
อุณหภูมิน้ำ สามสิบเก้า องศา
ไม่ลองดูก่อนแล้วจะรู้เหรอพี่ฮะ
เรื่องเทรุอากิน่ะช่างเถอะ ว่าแต่เรื่องของแก แกจะย้ายออกไปอยู่ไหน อยากทำอะไร
มันก็เรื่องของหนูอะ
นี่รินะ อืม คิดยังไงของมัน
ถึงมิยาโกะจัง วันนี้ ฉันไปทำงานที่สวนสัตว์ ฉันไปที่ร้านคุณคาเมดะ ฉันอยากลงแข่ง
ผมกลับมาแล้ว
อ๋อ มาแล้วเหรอคะ
ทำอะไร
เตรียมของไว้พรุ่งนี้
ไม่เหนื่อยมั่งหรือไง พรุ่งนี้โอเคนะ
อืม เรียบร้อยค่ะ
เหรอฉันฝากด้วยนะ เพื่อนๆมันตื่นเต้นกันจะตาย
จะมากันกี่คนคะ
อ๋อแปดคน
อืม โอเคค่ะ
มากันแปดคนคงจะนั่นเต็มห้องเลย สงสัยต้องหาซื้อบ้านเดี่ยวแล้วล่ะมั้ง เตรียมให้ลูกๆด้วย
ลูกๆเหรอ
แต่งงานแล้วก็ต้องมีลูกสิ ถ้าเรามีลูกด้วยกัน ครอบครัวจะได้สมบูรณ์สักที มีลูกแล้วจะได้อยู่กันยืดๆ อ๋อ แต่บางคนถึงมีลูกแต่ก็ต้องเลิกกันก็มีนะ <laughs> อย่างไซโต้เพื่อนฉันน่ะ เอออย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่านะ เธอก็ควรจะ plan ไว้ได้แล้วนะ เรื่องบ้านกับเรื่องมีลูก ควรจะเริ่มคิดไว้ได้แล้ว
อืม นั่นสินะ อ๋อ เออฉันจะออกไปซูเปอร์นะ
ไปซื้ออะไร
แครอทมันไหม้นะคะ
อ๋อ ไม่ต้องหรอก อย่างอื่นก็มีอีกตั้งเยอะแล้วเน่ะ
อืมเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่
เมียโกะ มาแล้ว เมียโกะ
พี่คุยกับรุ่นพี่ไว้แล้วจะฝากรินะไปทำงานกับเขา สนใจอยากไปทำงานกับเขาไหมล่ะ นี่ฟังอยู่หรือเปล่าอะ
อืม
อ้าวเป็นอะไรลูก
อาเทรุอากิเป็นอะไรไปครับ เทรุอากิ เอานี่เช็ดน้ำตาก่อนนะลูก วันนี้ ทำงานเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยครับ
วันนี้ มีเรื่องแย่ๆหรือเปล่าลูก
ไม่มี
ข้าวกลางวันนะกินอะไรจ๊ะ
แกงกะหรี่ไก่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เหรอจ๊ะ
งั้นก็ไม่มีอะไรนี่คะ
แล้วทำไมเขาร้องไห้ล่ะ
บางทีอยู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาเองโดยไม่รู้สาเหตุด้วยอะ เนอะ
อืม
อืมไม่มีอะไรแล้วค่ะแม่ เขาก็กินข้าวเป็นปกติดีนี่ หลับแล้วเหรอคะ
อืม หลับปุ๋ยเลยล่ะ
เห็นไหม ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ถ้ามีเรื่องเครียดพี่เขาก็ต้องนอนไม่หลับ
อืม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์จ้า
จะไปไหนล่ะคะ
อืม จะไปสวนสัตว์นะจ๊ะ
ไปหาพี่เขาเหรอ
แม่จะไปถามผอ.เขาดูนะ ว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ถ้ามีเรื่องอะไรเขาก็โทรมาเองแหละ แม่ไม่เห็นต้องไปเลย
แม่ก็ว่าคงไม่มีอะไรหรอกนะ แม่ไปก่อนนะ
ยังขี่รถไบค์อยู่ไหมครับ
ครับ ผมขี่ในวันหยุดนะครับ
คงจะสนุกน่าดูเลย
ตอนรถวิ่งไปเราไม่ได้สัมผัสความสุขเพียงอย่างเดียวได้สัมผัสสายลมท้องฟ้าได้สัมผัสกับพื้นดินและข้ามผ่านความยากลำบากโลกแบบ